วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับท่านที่อยากจะทำเลสิกหรือ ReLEx SMILE ว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างก่อนมาเจอกันนะคะหมออยากให้โฟกัสที่การเตรียมการสามเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือการเตรียมตาของเราค่ะเราจะเตรียมตาของเราอย่างไงให้พร้อมก่อนการมาตรวจนะคะการเตรียมตาให้พร้อมเนี่ยมีแค่สองสิ่งง่ายๆเลยนะคะอย่างแรกคือถอดคอนแทคเลนส์ให้นานพอยิ่งนานยิ่งดีถ้า soft lens สามวันขึ้นไปถ้า hard lens ก็เจ็ดวันขึ้นไป การเตรียมตาอันที่สองก็คือว่าพยายามทำให้เกิดความชุ่มชื้นหรือจัดการไม่ให้ไม่ให้มีโรคถ้ามีโรคก็รักษาก่อนนะคะถ้าตาแห้งก็รักษาก่อนถ้าเป็นต้อหินรักษาก่อนแล้วก็แจ้งคุณหมอที่ดูแลอยู่ว่านี่นะเราสนใจที่จะมารักษาตานะนะเพราะฉะนั้นการเตรียมตาก็ประกอบด้วย ฟื้นฟูก็ถอดคอนแทคเลนส์กับจัดการสภาพตาให้ดีให้พร้อมนะคะอันที่สองคือเตรียมตัวของเราค่ะเตรียมตัวของเราในที่นี้เนี่ยคือทำความเข้าใจค่ะว่าการรักษาสายตาเนี่ยมีกี่วิธีอะไรบ้างตัวเราเองประสงค์ต้องการที่จะทำวิธีไหนด้วยข้อดีข้อเสียด้วยความเข้าใจที่เราเรียนรู้ว่ามีวิธีไหนบ้างตอนนี้มันมีเยอะแยะเลยในในท้องตลาดแล้วเราก็สามารถที่จะหาหรือเสิร์ชความรู้ได้เราลองถามตัวเองว่าเราอยากทำวิธีอะไรเพราะเหตุผลอะไรมีมีความคิดในใจไว้ก่อนแล้วก็มาคุยกันหมอก็จะพยายามเอื้อค่ะว่าเราทำวิธีนั้นวิธีนี้ได้ไหมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวของเราให้พร้อมในการที่จะทำและอันที่สามคือเตรียมใจแน่นอนค่ะการรักษาตาเนี่ย ก็คือมีการผ่าตัดอาจจะด้วยใช้เครื่องแยกชั้นกระจกตาแล้วก็เลเซอร์หรือใช้เลเซอร์อย่างเดียวก็ตามทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องมีความกล้าหาญแล้วก็พร้อมในการที่ทำในความกล้าหาญและความพร้อมเนี่ยเกิดขึ้นจากการศึกษาถ้าเรารู้ว่าแต่ละขั้นตอนทำอย่างไรเราเลือกวิธีอะไรนะคะแล้วแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรเราต้องทำอย่างไรถ้าเรารู้ก่อนแล้วหลังจากมาคุยกันนั้นเนี่ยก็จะทำให้การรักษาสายตาไม่น่ากลัวเลยนะคะอย่าลืมนะคะก่อนเรามาเจอกันเตรียมสามสิ่งนี้ให้ดีเตรียมตาของคุณเตรียม กายของคุณและเตรียมใจของคุณถ้าเตรียมสามอย่างนี้ได้ดีแล้ว การรักษาที่ดีไม่หนีไปไหนเลยค่ะ